ฮัลโหลเจียรอครับทุกคนวันนี้เด็กๆได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยแล้วครับวันนี้จะเรียนเรื่องของวงจรเรียงกระแสในวิชา Power E ระดับปวชนะครับเรียนออนไลน์มาซะนานวันนี้เราจะพูดถึงวงจรเรียงกระแสแบบ Center Tap ครับชื่อมันบอกว่า Center Tap แสดงว่าเราต้องใช้หม้อแปลงที่มีแท็บกลางแบบนี้นะครับนี่นะฮะแท็บกลางและไดโอดที่ใช้จะใช้ไดโอดสองตัวแบบนี้ โอเคไหมครับในการเรียงกระแสมันจะสลับกันทำงานไฟฟ้ากระแสสลับที่ที่ออกจากหม้อแปลงเนี่ยจะมีครึ่งบวกกับครึ่งลบ ครึ่งบวกแรกครับไดโอด ดี หนึ่ง นำกระแสครึ่งบวกที่ที่สองนะครับไดโอด ดี สอง จะนำกระแสนะฮะดังต่อไปนี้ครับเนี่ยช่วงแรก ดี หนึ่ง นำกระแสก็จะได้ไฟครึ่งบวกแบบนี้นะ ครึ่งครึ่งสองนะครับก็คือช่วง cycle ที่สองนะฮะ ดี สอง จะนำกระแส ดี หนึ่ง จะหยุดนำกระแสบ้างนะครับซึ่งเราก็จะได้รูปคลื่นเป็นแบบนี้นะครับก็คือช่วงที่ ดี สอง นำกระแสผ่านโหลดแบบนี้เมื่อเอาทั้งสองรูปคลื่นนี้มารวมกันนะครับ input เข้ามาแบบนี้เราก็จะได้ รูปคลื่นที่เต็มคลื่นแบบนี้เป็นสองรูปคลื่นแบบนี้นะครับช่วงที่ ดี หนึ่ง นำกระแสและช่วงที่ ดี สอง นำกระแส แน่นอนเมื่อมันได้ครบสองรูปคลื่นแบบนี้แสดงว่ามันเต็มคลื่นสมการ V output ตรงนี้นะครับแรงดัน output เฉลี่ยก็เลยได้โดยการเอาสองเข้ามาคูณกลายเป็น ศูนย์จุดหกสามหก V max อีกตัวหนึ่งที่เขาสนใจเวลาพูดถึงวงจรเรียงกระแสแบบนี้นะครับก็คือแรงดันประสิทธิผลหรือค่า อาร์ เอ็ม เอส ก็คือมีค่าเท่ากับ วี เอ็ม ส่วนรูทสองหรือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด V max ส่วนวงจรนี้ที่แตกต่างจากวงจรอื่นๆก็คือค่า peak inverse voltage ครับมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับสองเท่าของ V peak ครับส่วนการต่อวงจรจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
แล้วเราก็จะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรเรียงกระแสแบบ Center Tap กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต่อสายไฟเข้าที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของ หม้อแปลงนะคะ เข้าที่ไดโอดตัวที่หนึ่งค่ะ เข้าที่ขั้วแอโนดค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็เส้นที่สองนะคะ ต่อที่อีกขั้วของหม้อแปลงค่ะ
อืมคู่ไหนก็ได้ใช่ไหม
เข้าที่ ใช่ค่ะ
โอเค
เข้าที่ไดโอดอีกตัวขั้วแอโนดเหมือนกันค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไฟที่ออกมาจากหม้อแปลงนี้ยังเป็นไฟอะไรอยู่ครับ
เป็นไฟกระแสสลับค่ะ
โอเคนี่พอผ่านไดโอด ออกมาแล้วตรงนี้นะครับจะกลายเป็นไฟอะไรเลยครับ
กระแสตรงค่ะ
อ่าซึ่งด้านปลายนี้คือขั้วอะไรครับ
นั่นแปลคือขั้วแคแคโทดค่ะ
อ่าเราก็จะต่อเข้าหากันใช่ไหม
ใช่ค่ะต่อเข้าหากัน
โอเค
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวกเลยค่ะ
โดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ ต่อไปเราก็จะต่อ
จากนั้นครับ
ไฟลบนะคะ
ไฟลบ
ซึ่งต่อจากแถบกลางของหม้อแปลง
อ๋อนี่มันจะเป็นไฟลบโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
อ๋อแล้วเราก็ไปต่อเข้ากับโหลดนี่เลยนะ
ต่อเข้ากับโหลดค่ะ
อ่าได้ไฟลบแล้วส่วนไฟบวกอย่างที่บอกก็คือ
จากปลายขั้วของไดโอดทั้งคู่ ต่อเข้าไปแล้วเราก็ต่อเข้าไปที่โหลดค่ะ
อืม ครับผม
แล้วเราก็ลอง
นี่เราก็จะได้ไฟไฟบวกไปเลี้ยงโหลดได้เรียบร้อยแค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
จากหม้อแปลงแถบกลางแบบนี้นะครับอ่าเราลอง test ดูครับ อ๋อเรียบร้อยครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองวัด วี โอ แรงไฟ output โดยใช้มัลติมิเตอร์นะวัดดูว่า ได้ไฟ output มาเท่าไหร่ครับลองวัดดูครับ ตอนนี้ น้องเตยก็วัดนะครับได้ไฟออกมาเป็น
อยู่ที่ประมาณหกโวลต์ค่ะ
ประมาณ อืมโอเคครับอ่ะสำหรับนี้ก็คือวงจรเรียงกระแสแบบ center tap จุดสังเกตก็คือจะต้องใช้หม้อแปลงที่เป็นไงฮะ
มีแถบกลางแบบนี้ค่ะ
อ่าที่มีแถบกลางและอีกอย่างหนึ่งก็คือไดโอดจะใช้แค่
สองตัว
สองตัวนะครับนะแบบ full wave ซึ่งแรงดัน output เฉลี่ยก็ตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ในคลิปเริ่มต้นนะครับ
ใช่
เอาละครับสำหรับวงจรเรียงกระแสนี้ถ้าต้องการให้มันได้วงจรเรียงกระแสแบบที่ที่เรียบมากขึ้นกว่านี้นะครับเราก็จะต้องใช้ตัวเก็บประจุมาต่อมันก็จะได้ output ที่เรียบขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะลากันไปไว้แค่นี้นะครับอย่ารอทุกคนครับสวัสดีครับ